สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ นี่ ทีมงานตอนนี้กำลังเริ่มการติดตั้งเวทีครับ เพิ่งมาฮอดครับทีมงานมาฮอดหว่างเช้าเช้าครับ พักผ่อนจักหน่อยทำการติดตั้งเวที นี่ครับพี่น้องได้วัดระยะแล้ว ลงของลงหยังแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีครับ พี่โจ้พี่โจ้ อือฮึ นี่ครับกำลัง โอ้ <laughs> กำลังทำการติดตั้งเวที นี่อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น อ่า เวทีอีกส่วนหนึ่งแล้วก็โครงทัดครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้น รถแป้นแล้วก็รถโครงนั่งร้าน เพราะว่าตอนนี้วัดระยะ อ่า รถตู้ลำโพงทั้งสองฝั่งแล้วก็เราสิสามารถลงเวทีได้เลย มันก็จะพอดีครับ นี่ทีมพี่พี่ศิลปินแดนเซอร์ก็นี่ครับ มีร่มหม้องอยู่หม้องเซา ทางพู้นก็อีกส่วนหนึ่งครับ เราสิพาพี่น้องไปเบิ่งการเป็นอยู่ของทีมพี่พี่แดนเซอร์ศิลปิน นี่ โอ้ ดีหลายดีหลายครับ มีห้องน้ำเนาะ จ้ะ มีห้องน้ำอยู่หลังเวทีพอดีครับ โอ้ ดีหลายดีหลาย อืม เราไปเบิ่งเลาเฮ็ดตำบักหุ่ง อืม โอ้ คือเฮ็ดง่ายครับ <laughs> เดี๋ยว ว่าแม่นขูดชีส นี่พ่อแหลมเลาเฮ็ดหยังน้อครับนะ ขออนุญาตถ่ายครับพ่อ พ่อแหลมกินข้าวไปครับ
กินแล้ว
อันนี้พ่อเฮ็ดอิหยังนี่ครับพ่อ
ฮะ เฮ็ดบั้งไฟแห่มื้อแลง
โอ้โห โอ้โห นี่ครับของแท้ครับพ่อแหลม ตอนนี้กำลังเฮ็ดหางบั้งไฟ พ่อ พ่อกำลังเหลาหางบั้งไฟครับนี่ โอ้ บ่แม่นพ่อเลาตัดมาแต่พู้น <laughs> นี่ครัวเราตั้งอยู่นี่ พ่อแหลมเลาเฮ็ดบั้งไฟแห่มื้อแลง <laughs> ตอนนี้ลงของแล้วเรียบร้อย อันนี้คือตู้โหลดของ เอ่อ ระบบไฟครับของจานเบน นี่ อันนี้ก็ตู้โหลด ตู้โหลด ตู้ ตู้โหลดแล้วก็ เอ่อ อาร์เนส บูสเตอร์ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาโครง โครงเวที ลงแล้วก็สิเพื่อทำการติดตั้งต่อไปต่อไป สถานที่มื้อนี้เป็นลานปูนครับพี่น้อง โอ้ อย่างดีเลยครับ นี่ครับเพจ เรามาจอบการทำงานของ พี่ๆทีม ติดตั้ง วงหนึ่งครับ นี่พี่โจครับ เออ <laughs>
มีงานวันไหนครับอาจารย์
วันที่สิบเอ็ดครับ <laughs> อยู่ยาวเลยครับ
อยู่ยาวเลย มาตามพวกผมอยู่ยาวเลยใช่ไหม
โอ้ยอยู่อยู่ตามยาวเลยครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งแล้วครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวก็สิต่อยาวไปพุ่นครับ นี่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 ก็ คือ การเริ่มติดตั้ง ผ่านไปประมาณ สิบนาทีเนี่ย แป๊บเดียวครับ เสร็จครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิมา อัปเดตตอนที่เพิ่นขึ้นนั่งร้าน ทั้งสามแผงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ